ต่อไปข้อ 27 นะคะ ข้อนี้ก็เติมคำตอบนะคะ ก็ 5 คะแนนนะคะ 5 คะแนน ข้อ 27 นะคะ ก็จะมีรูปมาให้นะคะมีรูปมาให้ ก็คือจะมี ลำแสงยิงเข้าไปนะคะทำมุมเซตานะคะ กับเส้นตั้งฉากนะคะ ระหว่างรอยต่อ ระหว่างตัวกลางที่ 1 กับ 2 นะคะ จากนั้น ตรงนี้นะคะ ก็สี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยเป็นโพรงอากาศนะคะ ก็กำหนดค่า ดัชนีหักเหของแสง ในโพรงมานะคะว่าประมาณ 1 นะคะ มีค่าประมาณ 1 ส่วนข้างนอกเนี่ยก็คือเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ ข้างในเป็นโพรงอากาศ จากนั้นลำแสงก็ ด้วยหลักการทางแสงก็คือเมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลาง ต่างชนิดกันหรือมีสมบัติต่างกันเนี่ยมันก็จะเกิดการหักเหนะคะ ก็จะเกิดการหักเห เป็นลำแสงออกไปนะคะ ดังนี้ โจทย์จะให้เราหาค่าของตัวแปร x ตรงนี้นะคะ ค่าของ x ในเทอมของ d ใหญ่นะคะ ก็คือความกว้างของโพรง ค่ามิว ดัชนีหักเหของแสงในก้อนน้ำแข็ง แล้วก็มุมเซตาตรงนี้นะคะ ก็คือ เป็นมุมตกกระทบนั่นเองนะคะ โอเค ความรู้ที่เราจะต้องใช้ข้อนี้นะคะ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของการหักเหของแสงนะคะ ก็จะ ย่อม หนีไม่พ้นนะคะกฎของสเนลนะคะโอเค แต่ก่อนอื่นเรามาพิจารณารูปกันก่อนนะคะ ถ้ามีลำแสงเข้ามานะคะทำมุม เซตานะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นตั้งฉากนะ ระหว่างรอยต่อนะคะใช่ไหม ถ้าเราวาด เส้นฉากนะคะ เข้าไปอีกนิดนึงนะคะ โอเค ลำแสงเข้านี่ก็คือมองเป็นรังสีตกกระทบเนาะรังสี ตกกระทบ จากนั้นก็ เกิดการหักเหนะคะ ก็จะเรียกว่ารังสีหักเห รังสีหักเห โดยที่ มุมเซตาก็คือมุมตกกระทบเซตาก็คือ มุม ตกกระทบ มุมที่รังสีทำกับเส้นตั้งฉากเขาเรียกว่ามุมตกกระทบนะคะ ส่วน มุมหักเหนั้นอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือต้องเป็น มุมระหว่างรังสีหักเหทำกับเส้นฉากนะคะ ซึ่งครูจะขอกำหนดว่า มุมนี้นะคะ ก็คือให้เป็นมุมเบต้า เบต้าในที่นี้ก็คือเป็นมุมหักเหนั่นเอง เบต้าก็คือมุมหักเห จากนั้นนะคะถ้าเรามองดู ความสัมพันธ์ของ เส้นฉากแล้วก็เส้นรังสีตรงนี้นะคะรวมกับเส้นเฉียงตรงนี้ ถ้าตรงนี้เป็นมุมเซตานะคะตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นมุม อะไร ก็จะมีขนาดเท่ากันนะคะ มุมซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะก็จะมีขนาดเท่ากัน โดยที่มุมตรงนี้ก็คือมุมที่มีขนาดเท่ากับมุมเซตานั่นเองมุมเซตา จากนั้น ถ้าครูให้นะคะถ้าครูกำหนดให้ เส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้ ความยาวของเส้นรังสีหักเหตรงนี้ค่ะที่อยู่ในโพรงอากาศเนี่ยให้เป็นความยาวให้มีความยาวเท่ากับ L แล้วกัน L เสร็จแล้วถ้าเราพิจารณาบริเวณนี้นะคะ รังสีหักเห แล้วก็เส้นตรงนี้เส้นประ ถ้าเราลากเส้น มาตรงนี้นะคะมาตั้งฉาก โดยที่มุมนี้ก็คือมุมฉากนั่นเองมุมฉาก ความยาวของส่วนนี้ความยาวของส่วนนี้ มันก็คือ ยาวเท่ากับ x นั่นเองเพราะว่ามันเป็น ลำแสงขนานกับเส้นประออกไปนะคะ โดยลำแสงกับเส้นประอยู่ห่างกันเป็นระยะ x นะคะโอเค เราก็จะมาเริ่มพิจารณานะคะ ให้ก้อนน้ำแข็งเนี่ยเป็นตัวกลางที่1ก้อนน้ำแข็งเป็นตัวกลางที่1จากนั้นโพรงอากาศก็คือตัวกลางที่2นะคะ โอเค จากกฎของสเนลนะคะเราก็จะมาเริ่มดำเนินการนะคะ แก้โจทย์ปัญหากันนะคะ จากกฎของสเนล หรือ Snell Law นะคะ ถ้าเราพิจารณา แสงที่เดินทางในตัวกลางที่1กับ2นะคะ เมื่อพิจารณา ตัวกลางที่1กับ2ตัวกลางที่1กับ2โอเค เราก็จะเขียนได้ว่านะคะก็จะเขียนได้ว่า กฎของสเนลก็คือง่ายๆเลยก็คือ ที่เราท่องกันมานะคะก็คือ n1 sin เซตา1เท่ากับ n2 sin เซตา2โดยที่ n ก็คือดัชนีหักเหในตัวกลาง n ก็คือดัชนีหักเหของแสงในตัวกลางนั้นๆนะคะ n ดัชนีหักเห ของแสง ในตัวกลาง ถ้า ห้อย 1 ก็คือ ในตัวกลางที่ 1 นะคะ ห้อย 2 ก็คือในตัวกลางที่ 2 โอเค อย่างนี้เนาะ n 1 ก็คือในตัวกลางที่ 1 นะคะ ส่วน n 2 ก็คือดัชนีหักเหของแสงในตัวกลางที่ 2 แล้วก็เซตา1ก็คือมุมตกกระทบ เป็นมุมที่รังสีตกกระทบทำกับเส้นฉากนะคะ เซตา2ก็คือมุมหักเห เป็นมุมที่รังสีหักเหทำกับเส้นฉากนะคะ โอเค ก็จะได้ว่า ตัวกลางที่ 1 มีดัชนีหักเหก็คือน้ำแข็งเนาะ ดัชนีหักเหในตัวกลางที่ 1 ก็จะเป็นมิวนะคะ แล้วก็ไซน์ เซตานะคะ มุมตกกระทบก็คือเซตา ในตัวกลางที่ 2 มีดัชนีหักเหเท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ 1 ใช่ไหมคะ ในโพรงอากาศ ดัชนีหักเหในโพรงอากาศ เขาบอกว่ามีค่าประมาณ 1 แล้วก็ไซน์ มุมหักเหก็คือมุมเบต้านั่นเอง มุมหักเห โอเค จากนั้นนะคะ ไซน์เบต้า ก็จะมีค่าเท่ากับมิวไซน์เซตา โอเค เราเก็บส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ จากนั้น ถ้าเราพิจารณา สามเหลี่ยมตรงส่วนนี้ สามเหลี่ยมนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากนะ ที่มีความยาวเท่ากับอะไรบ้าง D L D L ใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้ความสัมพันธ์2ด้านนี้นะคะ มันจะเป็นประโยชน์อย่างไรนะคะ ก็คือ ถ้าเราลองวาดรูปดู ลองวาด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมฉาก รังสีหักเหเนี่ย ก็คือตรงส่วนนั้นนะคะ ยาว L แล้วก็ ความกว้างของโพรงนะคะ ก็คือ D ใหญ่ โดยที่มุมนะคะ ก็คือมุมเบต้า ตรงเนี้ย เบต้า ถ้าเรามองตรงส่วนของสามเหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถ ใช้ความสัมพันธ์ที่เราทราบนะคะ ก็คือ D เนี่ยก็จะเป็นด้านของฝั่งชิดใช่ไหม ส่วน L ก็คือด้านฉาก เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ที่ว่า ค่า cos มุมใช่ไหม ก็คือมุมเบต้า cos ก็คือชิด ส่วนฉาก ชิดส่วนฉากก็คืออะไรคะ ด้านชิดก็คือ d ใหญ่ ฉากก็คือ L L หรือ เราจะเขียนได้ว่า L เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ d หารด้วย cos เบต้านั่นเอง โอเค และยังมีสามเหลี่ยมอีกอันนะคะ ที่เราจะใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้เป็นประโยชน์ ก็คือสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ สามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ L X แล้วก็ตรงนี้ค่ะ แต่ว่ามุมตรงนี้คือมุมอะไร ถ้าทั้งหมดคือ B เป็นตรงนี้เซตา มุมที่อยู่ในสามเหลี่ยมที่เรากำลังมองเนี่ยนะ มันก็คือเท่าไหร่คะ เบต้าลบเซตานั่นเอง จริงไหม เดี๋ยวเราวาดรูปอีกที สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ โดยที่มุมนี้ก็คือมุม เบต้าลบเซตา แล้วก็ด้านนี้ยาว L ส่วนด้านนี้ก็คือยาว x ด้านนี้ยาว x ถ้าเรารู้ความยาวของสองด้านนี้นะคะ มันเรียกว่าด้านอะไรบ้างนะคะ L เนี่ยจะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ เราก็จะเรียกว่าฉาก ส่วน x ก็คือด้านตรงข้ามมุมนะคะ ที่เรากำลังพิจารณานะคะ ดังนั้นเราสามารถ เขียนได้ว่านะคะ เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า ไซน์ใช่ไหมไซน์ มุมใช่ไหมคะ มุมก็คือมุมเบต้าลบเซตา ไซน์ก็คือข้ามส่วนฉาก ข้ามส่วนฉาก ข้ามก็คือ x ฉากก็คือ L โอเค เราก็จะได้ว่า ไซน์เบต้าลบเซตาจะเท่ากับ x ส่วน L x ส่วน L หรือเราจะเขียนว่า ก็จะได้ว่า x ก็จะเท่ากับ L ไซน์ เบต้าลบเซตานั่นเอง จากนั้นเราก็จะต้องอาศัยความรู้เรื่อง ตรีโกณมิติ อาศัยความรู้เรื่องตรีโกณมิติ ถ้าเป็นสูตรตรีโกณ สูตรตรีโกณมิติ บางโรงเรียนก็อาจจะเรียนม.4 บางโรงเรียนก็อาจจะเรียนม.5 หรือบางโรงเรียนก็อาจจะได้เรียนตรีโกณมิติตอนม.6 นะคะ ก็ถ้าเป็นสูตรตรีโกณสำหรับ แก้โจทย์ข้อนี้นะคะ ก็คือสูตรที่ว่า sin a ลบ b ก็จะมีค่าเท่ากับ sin a cos b ลบ cos a sin b โอเค ถ้าใครเรียนมาแล้วนะคะ ก็จะคุ้นเคยกับ สูตรนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เรียนมานะคะ ก็ต้องจำสูตรไปด้วยนะคะ เพราะดูเหมือนหลายๆข้อในโจทย์ ข้อสอบคัดเลือกเข้าค่ายหนึ่งเนี่ย ก็จะมี การแก้โจทย์โดยใช้สูตรตรีโกณเข้ามาด้วยนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะมาแก้สมการต่อเลยนะคะ ก็คือจาก ก็คือ ขอหยิบตรงนี้มาเลยนะคะ เมื่อ x ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ L sin เบต้า ลบเซตาแล้วนะคะ ก็แก้สมการต่อเพราะว่าเราต้องการหาค่า x นี่แหละ ก็ x ก็จะเท่ากับ L ของเราก็คืออะไร คือ d หาร cos เบต้า d ส่วน cos เบต้า แล้วก็ ไซน์ผลต่างตรงนี้นะคะ ก็จะยาวหน่อย ขอขยับมุมนิดนึง ก็จะเป็น ไซน์ เบต้า cos เซตา ลบด้วย cos เบต้า ไซน์เซตา เราก็จะเขียนไว้แบบนี้นะคะ ตามสูตรเลย เทียบตามสูตรเลย ต่อไปก็คือ x ก็จะเท่ากับ d หารด้วย cos เบต้า ดูจากในวงเล็บแล้วนะคะ ก็จะ เราสามารถ ถอด cos เบต้าดึงออกมานอกวงเล็บได้นะคะ เราก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ก็คือ cos เบต้าเพื่อที่จะตัดกับ ตัวส่วนนะคะ แล้วก็ sin เบต้า cos เซตาตรงเนี้ย sin เบต้า cos เซตา เราก็เอามาหาร cos เบต้าซะ เพราะว่าแต่เดิมมันไม่มีเนาะ โอเค ส่วนตัวหลังเราดึง cos เบต้าออกมาละ ก็จะเหลือแค่ sin เซตา X ก็จะเท่ากับ อันนี้ก็จะตัดกันไป ตัดกันได้ ข้างหน้าก็จะเหลือ d นะคะ ส่วนข้างในปีกกานะคะ ก็จะเป็น ไซน์ส่วน cos ก็คือ tan เบต้านั่นเอง cos เซตา ลบกับไซน์เซตาโอเค จากนั้น เรา จาก ข้อมูลที่เราเก็บไว้ใช่ไหมจากข้อมูลที่เราเก็บไว้ด้านบนอะจากไซน์ เบต้า มันมีค่าเท่ากับมิวไซน์เซตา เราอาจจะต้องอาศัยการวาดรูปเราจะต้องวาดรูปแล้วค่ะ ต้องวาดรูป ให้เป็น นำมาวาดรูปสิ ก็จะวาดได้ดังนี้นะคะ ไซน์เบต้าไซน์เบต้าก็คือ ข้ามใช่ไหมไซน์เบต้าก็คือข้าม ข้ามส่วนฉาก เบต้าของเราก็คือมุมนี้ ด้านตรงข้ามก็คือมิวไซน์เซตา ส่วนด้านฉากก็คือ1นั่นเอง ก็คือ ไซน์เบต้าเท่ากับมิวไซน์ก็คือฝั่งข้ามใช่ไหม ก็คือส่วน1 1ก็คือด้านฉากนั่นเองโอเค ส่วนอีกด้านก็จะใช้ ความรู้พีทาโกรัสนะคะเราก็จะได้ว่าด้านเนี้ย มันก็จะมีค่าเท่ากับรากที่2ของ ด้านที่ยาวที่สุดใช่ไหม กำลัง2ลบด้วย มิวไซน์มิวกำลัง2ไซน์กำลัง2เซตา จากนั้นตัวของแทนตรงเนี้ยแทนเบต้า ก็จะถูกเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ ดังนั้น ถ้าเราจะเขียนแทนเบต้า แทนก็คือ ข้าม ส่วนชิดเนาะ ข้ามส่วนชิดแทนเบต้าก็จะมีค่าเท่ากับฝั่งไหนข้ามก็คือ ด้านตรงข้าม ส่วนด้วยด้านชิด ดังนั้นแทนเบต้าก็จะเท่ากับมิวไซน์เซตา หารด้วย รากที่2ของ1ลบมิวกำลัง2ไซน์กำลัง2เซตา อันนี้ก็คือค่าแทนเบต้าที่เราจะ เอาไปเติมในสมการ ที่เราค้างไว้นะคะ ดังนั้น ทำต่อนะ ก็จะได้ว่า x ก็จะเท่ากับ d ใหญ่ แล้วก็แทนเบต้า ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นมิวไซเซตา หารด้วย รากที่2ของ1ลบมิวกำลัง2ไซกำลัง2เซตา แล้วก็อย่าลืม cos เซตานะ cos เซตา ลบ ไซเซตา โอเค อันนี้ก็คือเราหาแทนเบต้ามา จากนั้นก็ เปลี่ยนรูปของแทนเบต้านะคะ ซึ่งอาจจะต้องจัดรูปอีกสักหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ก็จะเขียนได้ว่า เราสามารถดึงไซน์ออกมาได้นะคะ ก็จะเป็น d ไซเซตา แล้วก็ ตัวหน้าก็จะมีมิว cos เซตา หารด้วย รากที่2ของ1ลบมิวกำลัง2ไซกำลัง2เซตา ลบกับ1เพราะเราดึงไซน์ออกมา โอเค และนี่ก็คือคำตอบนะคะ ที่เราจะเอาไปเติม ลงในกระดาษคำตอบนะคะ แล้ว รับ 5 คะแนน ไปนั่นเอง เป็นยังไงบ้าง ข้อนี้พอไหวไหมคะ อันนี้ก็คือค่าของ x นะคะ ที่โจทย์กำหนดให้เราเขียนให้อยู่ในรูปของ d ใหญ่ เซตาใช่ไหม แล้วก็ค่ามิว โอเค